โอเค
น่าว่าจะเป็นอ้วนป่าเพนนายอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่เป็นคนเท้าไปนั่น
อ๋อเด็กกลางวันใช่ไหม
เออน่าจะอ้วนป่าเพนก็หมากว่าผมว่าเรือมันน้อยนึงรถมาก็ว่าบนป่าเพน แล้วก็ผมก็มาท่านที่ลำดีมาจาก การเหล็กวันก่อนก็ขึ้นไปแล้วเล่นเขาบอกว่าคิดเร็ววันก่อนว่ามันไม่เหมือนวันก่อนเร็วอ่ะคนรถมายิ่งเร็วผมก็ไม่รู้ว่าคนคิดอย่างไร
คือรู้เนี่ยคิดจังเหรอ
ครับแกบอกว่าลูกประมาณลูกเลือดแต่ว่าตอนนี้
เออ
เขาไม่วาง
มันตาลังกันนะรูเรือตาลังรูเรือกับ
ครับนี้ประมาณนี้ผมมันก็ก่อนนั่นนะลูกผมวางนี่ก็
รูเจ็ดรูเจ็ดตาลังรูเจ็ดครับ
ฮะ
รูเจ็ด
กำลังประมาณโล 5 โล
รู
7
เจ็ดรูเจ็ดประมาณ
ครับถึงหน้านี้เรารู้แล้วเราไม่
ข้างหน้านี่
รูห้าสามรู
วางโยก
โล
ฮะ
ครับสามรู
ไม่ข้างหน้านี้คือเราไม่วางโยกบอกตั้งแต่นู้นมาเราก็ไม่เคยว่างอยู่เลย
โอเค
เราตั้งแต่เลยนะว่าเจ๊แกบอกแกค่อยหน้านี้เราก็ไม่เคยว่าง
มัน ครับ
ถึงหน้านี้อันตะว่างนะตะว่างก็ต้องเอาไปหนกอย่างเดียวต้องเบอร์โดยเล่มนู้นเลย
อะไรดีนะโอ้
ครับผม
ครับทำอะไรกัน
ไม่ถ้าอ้วนไว้สักตอนพอเดียวเดินตกตัวว่างอ้วนมันต้องวางเดินตก
อ๋อ อ๋อครับ
พอเดินเจงมันวางไม่ได้นี่ผมวางไว้แล้วต้นลงแรกกินนะผมวางไว้แล้วถึงมันอยู่แขแรงมานุ่งข้างน้องนุ่งรถป่าเบย
กินข้าวกินได้ เออ อันนี้
นั่นครับตอนนั้นเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมมาเลยให้นะคือต้อน
ถามันผืนเดี๋ยวถ้าต้นว่าผมเขกับผมชัก
ครับโอเค
แต่ผมมันนิดก็ว่าลูกเรือประมาณลูกผมก็ผมวางความ
โหลเรืออะไรใช่ไหม
ผมกำไม่ถูกแต่ว่าหน้าว่าจะไม่เขเลย
โอเค
แต่นี่ผมโจนี่อ้วนนี่ต้องวางเพราะผมวันนี้ยังไปวันเขี้ยวไป
หัวลอย
วันลอยครับวันลอยคือไอ้นี่ไอ้
โอเคครับ
กินข้าวเลย กินข้าวเลย
เลี้ยวกินเลี้ยว
ใช่หางเก้ง
จะถาม เจเล่ ดีแล้ว เนี่ย ดีนะ เอามือกันใจ หัวเหี่ยว เอาขึ้นเลย หัวนะพ่อ ระวังระวัง
โอเค
เหลือเขานะ สภาพนะเต่าเรือตรงนี้
ตกกระไหม
ไปดูไป
นี่นะครับคือเต่าติดอวนนะครับ
เดี๋ยวนะ
คืน มันไม่กัดหรอกมันไม่นั่นนะ
จับจับ แล้ว โชคดี